สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ และคุณได้อยู่กับผม mystyle marvel และวันนี้เราก็จะมาพูดถึงประเด็นเนื้อเรื่องของ Made in abyss ตอนที่ 9 ซึ่งในตอนนี้ทั้งฉากและแสงสีก็มาเต็มหมด เรียกได้ว่าควรค่าการดูอย่างยิ่งเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชมก่อนจะดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเคครับไปเริ่มกันเลย ซึ่งในตอนนี้ก็มาถึงสถานการณ์ปัจจุบันแล้วนะครับ เป็นเรื่องราวหลังจากผ่านเหตุการณ์ของเชฟผู้ยิ่งใหญ่วาสุเคียน ที่ต้มเล้งแสนอร่อยของเขาได้สร้างหมู่บ้านนี้ขึ้นมา ในตัวอนิเมะครับไม่ได้บอกครับว่าในตอนนี้ผ่านไปกี่ปีแล้ว แต่ตัวมังงะนั้นมีบอกเอาไว้ครับ ตัววาสุเคียนครับจะบอกว่าในที่สุดกว่า 150 ปี ก็มีคนเข้าใจสิ่งที่เขาสร้างขึ้นสักที ซึ่งท่านผู้ชมครับถ้าเราเทียบในปีปัจจุบันแล้วและตอนนี้ปีปัจจุบันที่ริโกะอยู่นั้นก็ใกล้จะครบ 2,000 ปีแล้ว หรือก็คือการยุบตัวของหลุมใกล้จะเริ่มขึ้นแล้ว และท่านผู้ชมครับ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมดูตอนนี้จบไปแล้วท่านผู้ชมเข้าใจหัวอกของฟาบุตะเลยแหละครับ ว่าความรู้สึกที่พี่ของตัวเองหลายคนถูกทำเป็นอาหาร อีกทั้งแม่พวกเธอนั้นก็ยังถูกสร้างหมู่บ้านอีกด้วย นั่นจึงไม่แปลกเลยครับที่ตัวฟาบุตะนั้นจะมีความแค้นที่มหาศาลขนาดนี้ ประเด็นต่อมาครับการเข้าไปในหมู่บ้าน แน่นอนครับว่าตัวของฟาบุตะนั้นไม่สามารถเข้าไปในหมู่บ้านได้ เพราะบาเรียขนาดใหญ่ที่กั้นหมู่บ้านเอาไว้อยู่ ดังนั้นครับฟาบุตะก็เลยต้องการที่จะให้ตัวเลกุนั้น ใช้ลำแสงที่แขนของเขาในการยิงลำแสงออกมาเจาะรูหมู่บ้านทะลุให้ตัวฟาบุตะนั้นเข้าไปได้โดยง่าย ซึ่งอย่างที่เราเห็นครับว่าเหตุการณ์ของฝั่งเลกุนั้นเรียกได้ว่าประจวบเหมาะทุกสถานการณ์เป็นสถานการณ์ที่เหมาะต่อการยิงอินซิเนเตอร์เป็นอย่างมากสาเหตุเพราะอะไรไปดูกันเลยครับ ในตอนนี้ก็คลายข้อสงสัยไปได้พอสมควรครับว่า สามนักปราชญ์ที่มีชื่อว่าจูโรอิโมนั้นถือกำเนิดเกิดขึ้นมาได้ยังไง ในตอนนี้เฉลยกับเราครับว่าตัวจูโรอิโมนั้นคือความต้องการของหมู่บ้าน ตัวละครที่ปรากฏตัวออกมาหลังจากตัวเวโก้ถูกจับออกไป ซึ่งชื่อของจูโรอิโมนั้นก็มีชื่อเดียวกับคนที่เลี้ยงเวโก้มาก่อน ซึ่งชื่อนี้ก็มาจากเรื่องเล่าที่ตัวเวโก้นั้นเคยเล่าให้กับตัวอิรุมิอิฟัง ดังนั้นตัวละครที่มาแทนสามนักปราชญ์อย่างตัวของเวโก้ก็ถูกแทนด้วยจูโรอิโม เพราะจูโรอิโมนั้นคือความต้องการของหมู่บ้านนั่นเอง และท่านผู้ชมบางท่านคงสงสัยครับว่าความต้องการของหมู่บ้านคืออะไร ซึ่งในส่วนนี้ก็เชื่อมกับตัวของอิรุมิอิโดยตรง ก็คือการทำลายผู้อยู่อาศัยทั้งหมดนั่นเอง นั่นเลยเป็นเหตุผลครับว่าทำไมตอนที่เลกุนั้นถูกเมือกสีดำเข้าโจมตี ช่องทางที่เลกุสามารถยิงอินซิเนเตอร์ออกมาได้ จึงตรงกับช่องทางที่ประตู ที่ทางฝั่งของฟาบุตะนั้นต้องการจะเข้าโจมตี มาในประเด็นต่อมาครับ ฮาคุคือสัญลักษณ์ที่เราเห็นในตอนแรกนั่นเอง ในตอนนี้อาจจะสังเกตได้ยากนิดหนึ่งครับตอนที่ฟาวุตะได้เข้ามาในหมู่บ้านแล้วจะสังเกตได้ว่าแสงเงาของเธอมันเปลี่ยนไปครับซึ่งสัญลักษณ์ที่ฟาวุตะทำมืออยู่นั้นก็เป็นสัญลักษณ์เดียวกับที่เจอในจดหมายของโตริโกะนั่นเอง พอเห็นความใกล้เคียงกันแล้วใช่ไหมครับถ้ายังชัดไม่พอมาดูอีกประเด็นหนึ่งครับนี่คือตอนตัวที่เลกุนั้นได้ชิ้นส่วนของฟาวุตะเข้ามาและเข้ามาในหมู่บ้านครับฟาวุตะได้แต่จ้องมองตัวของริโกะและเห็นนกหวีดของเธอ และฟาวุตะก็พึมพำขึ้นมาว่าเธอได้กลายเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วสินะ แต่ว่าใช่ครับตัวของฟาวุตะนั้น คือคนที่เอานกหวีดพุชก้าไปนั่นเองและทำการเขียนสัญลักษณ์เอาไว้ ด้วยผลบางประการเพื่อให้ตัวของเลคุนั้นสามารถเข้ามาหาเธอได้และในตอนถัดไปครับสงครามที่แท้จริงก็จะเริ่มต้นขึ้นตัวละครไหนท่านผู้ชมชอบและท่านผู้ชมรักพยายามเตรียมใจกันไว้หน่อยนะครับ และในประเด็นต่อมาครับความต้องการของวาสุเคียน เห็นพี่แกเป็นคนขี้เล่นอย่างนี้แต่เป้าหมายของพี่แกยังไม่จบหรอกนะครับคนอย่างวาสุเคียนนะครับอย่างที่เรารู้ว่าพี่แกมีความมุ่งมั่นและตั้งใจเป็นอย่างมาก อีกทั้งความอดทนต่อสภาพแวดล้อมราวกับปีศาจ ดังนั้นครับพี่แกก็ยังคงเฝ้ารอและหวนคิดถึงความฝันของตัวเขาอยู่ ในความคิดของวาสุเคียนครับที่อบีชั้นที่6นั้นเป็นเพียงแค่ปากทางเข้าเท่านั้นตัวจิตใจของวาสุเคียนนั้นไปไกลกว่านั้นเขาเป็นชายผู้เรียกได้ว่าพระเจ้าสร้างขึ้นมาตัวเขานั้นไม่มีทางหยุดอยู่ที่หลุมอบีชั้นที่6แน่นอนซึ่งเป้าหมายของตัววาสุเคียนนั้นก็ยังคงเหมือนเดิม และไม่มีทางเปลี่ยนแปลงคือการออกผจญภัยสู่เหวลึกตามความฝันดังเดิมของเขาถึงแม้ว่านั่นจะต้องหมายถึง ความเป็นไปของตัวริโกะและคนอื่นๆก็ตามที่ถึงแม้ว่าเขาอาจจะต้องใช้ไข่แห่งความปรารถนากับตัวของริโกะเพื่อสร้างหมู่บ้านใหม่ขึ้นมาในอบีชั้นต่อไป ตัวของเขาก็จะทำเช่นนั้นเพราะตัวของริโกะครับยังมีไฟแรงยังมีความรู้สึกอันแรงกล้าที่ต้องการผจญภัยสู่อบีต่อไปและประเด็นสุดท้ายของคลิปนี้ครับนอกจากกลุ่มการจานั้นจะมีคุณแม่ที่ดีสุดยอดเชฟและเรายังมีแชมป์ The Voice ด้วย การขับกล่อมของเบลาฟูนั่นเองตอนสุดท้ายเรียกว่าตัดจบได้คาใจมากครับหลังจากตัวนาจิตื่นขึ้นความฝันของเธอนั้นแปลกประหลาดมากมันคือเรื่องราวกลุ่มการจาและบุคคลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกลุ่มการจาโดยตรงทั้ง3นักปราชญ์วาตุเคียนเวโก้เบลาฟูอิลูมิอิมันเป็นความฝันที่มีความสุข แทบจะไม่อยากตื่นกันเลยทีเดียวหลังจากเบลาฟูขับกล่อมเพลง The Voice ของเขาเสร็จเขาก็ได้หันมาหาทางตัวนาจิเขาบอกว่าณตอนนี้การทำลายได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว สิ่งที่ต้องเผชิญหน้าต่อจากนี้ไม่ใช่ความฝันอีกต่อไปแม้ตัวเบลาฟูจะอยู่ห่างไกลครับแต่ตัวของเบลาฟูนั้นครับรู้ดีว่าตัวหมู่บ้านนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างและวันที่เขารอคอยก็มาถึงแล้วโอเคครับท่านผู้ชมและสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วสำหรับคลิปในวันนี้หากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ Subscribe ช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และตอนหน้าเรียกได้ว่าตัวของอนิเมะนั้นจะใส่ความปวดตับเข้ามาแบบไม่ยั้งมือ เตรียมรับแรงกระแทกกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ